สวัสดีเพื่อนๆยามเช้าๆค่ะ พี่กนกพรสวัสดีนะคะ วันนี้มา จะมาร้านแล้วออกมา ซื้อของ บรรยากาศแถวบ้านพี่ตอนเช้า บางทีก็เงียบสงบบางทีก็อันนี้ตอนเช้ามันจะเงียบ ถ้าเป็นตอนหัวค่ำมาก็สารวนวุ่นวาย แว่นอยู่ที่ร้านเช้าไม่ได้ใส่แว่นตามืดตามัวนะเนี่ย นี่เด้อค่ะบรรยากาศกทม การความเป็นอยู่การหาอยู่หากินเอ้ย ในระหว่างทางเดินจะพาเดินไปร้าน <coughs> อยู่อย่างสงบ มันก็ไม่ดีค้าขายต้องอยู่อย่างวุ่นวาย ยิ่งวุ่นวายยิ่งดี บางบ้านเขาก็ยังไม่ตื่น แสงแดดอ่อนๆตอนเช้าดีนะ ชื่นใจ ซอยเดิน เมื่อวาน ตอนจะค่ำๆหน่อย Facebook ส่งไอ้นี่มาให้พี่ ให้สามารถใช้เพลงได้ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้หรอก ก็อยู่แออัด แบบนี้ค่ะ ให้ดูทุกวันอย่าเพิ่งเบื่อนะ ตามภาษาชาวบ้านเรา คนนั้นไปคนนี้มาเด็กไปโรงเรียนตอนเช้า ซอยแคบๆซอยปราบเซียน ถ้าคนถิ่นอื่นเข้ามาไม่ได้นะ มันจะค่อยๆขับไป แล้วมอไซค์ก็จี้ตูด รถมาตามหลังก็จี้ตูดคนข้างหน้าเข้ามา เข้าไปไม่เป็นโอ้ยวุ่นวายถ้าคนต่างถิ่นเข้ามา ถึงร้านพี่แล้วพี่จะเปิดประตูแล้วนะคะ ไม่ได้ใส่แว่นหน้าตาแปลกๆ ไปก่อนเด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่เด้อ